5 minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนเบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon Podcast เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen 3 Pro รับส่วนลดสูงสุดถึง 10,000 บาท พร้อมของแถมมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเพียงใช้โค้ดส่วนลด Lunio 5 เมื่อซื้อสินค้าทางเว็บไซต์หรือทางเพจ Facebook Lunio ลดเพิ่มทันทีอีก 1,500 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2566 นี้เท่านั้น สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ 5 minutes วันนี้เนี่ย ได้แรงบันดาลใจมาจาก2ที่ ที่หนึ่งคือหนังสือเล่มนี้ที่ชื่อว่าฉันไม่ใช่ผู้ใหญ่ฉันแค่อายุ 30 นะฮะซึ่งเป็นหนังสือที่ ไปอ่านเองดีกว่า คือมันเป็นหนังสือที่แบบ พูดถึงชีวิตของคนคนหนึ่งนะฮะในบริบทของความเป็นเกาหลีนะแต่ก็ไม่ได้ต่างจากไทยมาก เราก็รู้สึกว่า มันมีความจริงอยู่ในนี้เยอะมากๆเลยนะฮะในเชิงว่าแบบความรักการงาน นิยามที่เราให้กับงานกับชีวิตกับความรักกับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ การให้สัญญากับตัวเองเสร็จแล้วก็ทำไม่ได้ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับแบบวนๆไปมา อะไรอย่างเงี้ยวันนี้กินฟาสต์ฟู้ดพรุ่งนี้บอกจะไดเอทอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบบอกว่าจะเลิกกินเหล้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปกินอีกคือ มันเป็นอะไรที่แบบ อ่านแล้วมีความฮีลใจดีนะในวันที่แบบรู้สึกเหนื่อยๆเซ็งๆนะถึงแม้ว่าผมจะผ่านวัย30มานานแล้วก็ตาม และอีกอันนึงเอาบทความมาจาก Mind Cafe นะฮะบทความนี้ชื่อว่า Want to live a life you don't regret when you are 80 do these five things นะครับคุณนูเรนอาลีเป็นคนเขียน นะฮะในบทความนี้อันที่หนึ่งฮะเขาบอกว่าคืออะไรก็ตามที่คุณเรียนรู้ช้าในชีวิตให้สอนลูกหลานของคุณให้เร็วนะครับยกตัวอย่างนะครับคุณอาจจะเรียนรู้ ในชีวิตช้าเกี่ยวกับเรื่องเงินสมมตินะฮะให้รีบสอนเรื่องเงินให้ลูกให้เร็ว คุณอาจจะเรียนรู้ในชีวิตช้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญในการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและชีวิตเนี่ย ไม่ใช่ทุกอย่างในห้องเรียนแต่ว่าเป็นความสามารถในการเจรจาแล้วก็โน้มน้าวจิตใจคนอื่นต่างหากถ้าคุณเรียนรู้เรื่องนี้ช้าในโลก จริงของคุณนะฮะสอนลูกหลานให้เร็ว ข้อที่2ฮะ ในสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับ คุณต้องการคนหนึ่งคนเท่านั้นที่เชื่อใจคุณจริงๆนะฮะเชื่อใจจริงๆไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับเพื่อที่จะ พาคุณผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จด้านหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็น เรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ อะไรก็แล้วแต่ผมยกตัวอย่างนะฮะเอาเรื่องการงานเนี่ยเห็นชัดนะครับ คุณแค่ต้องการเจ้านายหนึ่งสมมตินะคุณทำงานแบบต้องการเจ้านายหนึ่งคนที่เชื่อใจคุณจริงๆแล้วให้คุณทำโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆที่คุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ทำ แล้วคุณแสดงฝีมือเต็มที่เพียงโอกาสอันนั้นอันเดียวเนี่ยนะฮะ อาจจะทำให้คุณแบบไปไกลมากๆเลยก็ได้ถ้าคุณขายของอย่างผมเนี่ยนะฮะแน่นอนอ่ะเราต้องการลูกค้าทุกคนที่ซื้อของเราเชื่อใจเราแต่ว่าตอนเริ่มต้นน่ะเราต้องการขอโอกาสจากคนแค่หนึ่งคนอาจจะเป็นนักลงทุนสักคนหนึ่ง อาจจะเป็น ร้านค้าสักเชนหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ที่เอาของเราไปวางขายหรือว่ากล้า invest ในบริษัทเราหนึ่งคนนะครับ ข้อที่3นะเขาบอกว่าอันนี้ผมชอบเขาบอกว่า travel does not solve your problem แปลว่า คุณไม่สามารถใช้การเดินทางในการหนีปัญหาได้อย่าใช้การเดินทางในการหนีปัญหานะครับปัญหาก็สู้กับปัญหาไปการเดินทางเป็นการสำรวจชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้การเดินทางจริงหมายถึงว่าเดินทางไปที่ต่างๆเพื่อหนีออกจากปัญหาเพียงเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในสถานที่นั้นคุณจะรู้สึกว่าฉันก็ไม่ต้องรับรู้เรื่องนี้ก็ได้มั้งนะฮะ อย่าแต่ว่าใช้การเดินทางเพื่อค้นหาชีวิตนะครับ ข้อที่4คือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มาแล้วก็ไปนอกจากตัวคุณเองเท่านั้นที่คุณจะต้องอยู่จนถึงวันสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า bring your umbrella prioritize your own self แปลว่า ต้องให้เวลาและให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองนะฮะทั้งร่างกายและจิตใจมากๆนะครับ ชีวิตคุณน่ะมันจะมีคนที่เข้ามาเยอะแยะมากมายก่ายกองเข้ามาออกไปแล้วก็ทำให้คุณดีใจเสียใจต่างๆแต่มันไม่มี อะไรที่อยู่กับคุณไปตลอดจนกระทั่ง หมดเวลาของคุณบนโลกนี้นอกจากตัวคุณฉันดูแลร่างกายจิตใจให้ดีนะครับ เขาบอกว่าชีวิตเนี้ยมันมีงานอยู่2อย่างคือ deep work กับ cloud work deep work คือเขียนหนังสือ อ่านหนังสือ นะครับ ทำบัญชีแบบเนี้ยเรียกว่า deep work ต้องโฟกัสมากๆใช่ไหม cloud work เนี่ยคือแบบ คุยเดินเล่นนะฮะ proofread นี่ก็เป็น cloud work นะcooking อะไรแบบเนี้ยนะทำอาหารอะไรพวกนี้เนี่ย นะฮะ เขาบอกว่าให้จัดเวลาของสองอย่างนี้ให้ดีๆเพราะว่าอย่าเอาไปผสมกันนะเพราะถ้าเกิดผสมกันปุ๊บเนี่ยบางทีชีวิตคุณเนี่ยมันจะไม่มีแก่นสารและไม่มีสาระนะเพราะฉะนั้นต้องเผื่อนะแบ่งให้ดีๆนะครับทั้งสองอย่างนะฮะ โอเคกลับมาที่หนังสือเล่มนี้นิดหนึ่งนะฮะ ผมคิดว่าคนที่แบบอยู่ในวัยทำงาน office worker อะไรเงี้ย ซื้อมาแล้ววันที่คุณแบบรู้สึกแบบโอ้ยเบื่อมากเซ็งเศร้า อะไรอย่างงี้กับชีวิตเนี่ยนะฮะลองหยิบเล่มนี้ขึ้นมาอ่านดูผมว่าช่วยเยอะช่วยเยอะนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะในนิยามผมคือมันอาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรใหญ่โตมากมายนะแต่มันช่วย remind คุณว่าชีวิตของคุณจริงๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะฮะสวัสดีครับ 5 minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนเบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon Podcast เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen 3 Pro รับส่วนลดสูงสุดถึง 10,000 บาท พร้อมของแถมมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเพียงใช้โค้ดส่วนลด Lunio 5 เมื่อซื้อสินค้าทางเว็บไซต์ หรือทางเพจ Facebook Lunio ลดเพิ่มทันทีอีก 1,500 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2566 นี้เท่านั้น